สวัสดีครับ ผมชื่อนายอาหยงวงใหญ่เลขที่สิบเจ็ดนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Punyawee วรรณชัยเกียรติเลขที่ ยี่สิบห้า ค่ะ
วันนี้หัวข้อของเราคือการเลี้ยวเบนของคลื่นนะครับ ตามไปดูในคลิปเลยครับ การเลี้ยวเบนของคลื่นเกิดขึ้นได้เมื่อคลื่นจากแหล่งดำเนินเดินทางไปพบกับสิ่งกีดขวาง หรือ ขอบหรือช่องทำให้คลื่นที่เคลื่อนที่อ้อมผ่านผ่านสิ่งกีดขวาง อธิบายได้โดยการใช้หลักของฮอยเกนส์ซึ่งกล่าวไว้ว่า ทุกๆ จุดบนหน้าคลื่นอาจถือได้ว่าเป็นจุดกำเนิดคลื่นใหม่ที่ทำให้คลื่นความยาวคลื่นเดิมและเฟสเดียวกัน เมื่อคลื่นที่เคลื่อนที่กระทบกับสิ่งกีดขวาง คลื่นส่วนที่กระทบกับสิ่งกีดขวาง จะสะท้อนกลับมา คลื่นบางส่วนที่ผ่านไปได้หรือขอบที่ช่องเปิดจะสามารถแผ่จากขอบสิ่งกีดขวางเข้าไปทางด้านหลังของสิ่งกีดขวางนั้น คล้ายกับคล้ายกับคลื่นเคลื่อนที่ผ่านอ้อมสิ่งกีดขวางนั้นได้เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการเลี้ยวเบน
นะคะจะเป็นตัวอย่างของการเลี้ยวเบนของคลื่นนะคะ การเลี้ยวเบนของคลื่นมีสองแบบก็คือการเลี้ยวเบนช่องแคบคู่กับการเลี้ยวเบนแบบช่องแคบเดี่ยวนะคะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างของการเลี้ยวเบนช่องผ่านแคบคู่ มีอีกชื่อเรียกว่า double slit นะคะ เมื่อคลื่นเคลื่อนที่ผ่านช่องแคบคู่ ซึ่งมีขนาดช่องเล็กๆ พบว่าช่องเล็กๆนั้นทำหน้าที่เป็นแหล่งกำเนิดคลื่นอันใหม่ที่กระจายคลื่นวงกลมออกมา เกิดการแทรกสอดกันไปตามกฎการแทรกสอดของแหล่งกำเนิดคลื่นสองแหล่งจริงๆ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดังรูปนี้นะคะ
ต่อไปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ช่องแคบคู่นะครับผม ในรูปนี้จะเป็นสิ่งกีดขวางนะครับ นี่นะฮะ อันนี้จะเป็นจะเป็นจะเป็นคลื่นนะครับผม แล้วเมื่อไหร่ที่คลื่นเหล่านี้ เคลื่อนที่ผ่านช่องแคบคู่นี้ สองสองช่องนี้นะฮะผ่านเข้าไปปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คลื่นจากที่เป็นแนวตรงๆอย่างนี้นะฮะมันจะเป็น กระจายออกเป็นอย่างนี้ เป็นวงกลม วงกลมอย่างนี้ แล้วถ้าสมมุติออกช่องนี้ออกมาหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งคลื่น ออกมาหนึ่งคลื่น แล้วเมื่อกระทบกัน มันก็จะยิ่งทวีคูณความ วงกลมเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่ นี่จึงเรียกว่าการเลี้ยวเบนแบบช่องแคบคู่นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างแบบที่สองนะครับ จะเป็นช่องแคบเดี่ยวนะครับ ไออันเมื่อกี้จะเป็นแบบช่องแคบคู่นะครับผม แต่สิ่งที่คล้ายคลึงกันก็คือมันต้องลอดผ่านช่องแคบเหมือนกันนะครับ ก็มาฟังตัวอย่างที่สองกันเลยนะครับ คือช่องแคบเดี่ยวนะครับ ช่องแคบเดี่ยวนั้นจะเป็นลักษณะที่แบบคล้ายๆกันเลยครับ จะเป็นคลื่น คลื่น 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 แล้วก็ ผ่านเข้าไปในช่องแคบนี้ครับ แต่จะเป็น จะเป็นช่อง ช่องแคบเดี่ยวเท่านั้นเอง ก็คือ แต่มันจะเป็นความที่แบบกระจายออกมาเป็นคลื่นวงกลมอย่างนี้นะฮะ เป็นวงกลมเล็กๆ เพราะว่ามี อันเดียวครับ ช่องแคบเดียว แต่ถ้าเป็นเมื่อกี้ก็คือช่องแคบคู่มันจะเป็น มันจะเป็นความที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ
อันนี้นะคะก็จะเป็นประเภทของคลื่นค่ะ คลื่นแบ่งออกได้เป็นสองแบบนะคะ ก็คือคลื่นที่อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ เรียกว่าคลื่นกลค่ะ แล้วก็คลื่นที่ไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ค่ะ คลื่นนะคะที่ที่ที่ต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นะคะ จะมีคลื่นในเส้นเชือก คลื่นในสปริง คลื่นน้ำ สึนามิ แล้วก็คลื่นแผ่นดินไหว แล้วก็คลื่นเสียงค่ะ ส่วนคลื่นที่ไม่ต้องอาศัยตัวกลางนะคะ ก็จะมีคลื่นแสง แล้วก็คลื่นวิทยุค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นที่มาของคลื่นในเส้นเชือกค่ะ การที่จะเกิดคลื่นได้จะต้องประกอบไปด้วยสามสิ่งก็คือแรงของการรบกวน คือคนสั่นเชือก ตัวกลางคือเชือก แล้วก็กิริยาระหว่างตัวกลางจะเป็นแรงระหว่างโมเลกุลของเชือกค่ะ จะเห็นได้ชัดค่ะว่าพลังงานจากการรบกวนจะเคลื่อนที่ตามคลื่นไปดังรูปนี้นะคะ เหมือนกับที่เราสั่นเชือกแล้วเชือกก็จะเคลื่อนที่ผ่านไปค่ะ และอันนี้นะคะก็จะเป็นการเคลื่อนที่ของคลื่นน้ำค่ะ การที่จะเกิดคลื่นได้นะคะ จะต้องประกอบด้วยสามสิ่งเหมือนกันค่ะ ก็คือแหล่งของการรบกวนเรียกอีกชื่อได้ว่า source of disturbance นะคะ จะเป็นก้อนหินค่ะ ตัวกลางก็จะเป็นน้ำ กิริยาระหว่างตัวกลางที่ตำแหน่งข้างเคียงกันก็คือแรงระหว่างโมเลกุลของน้ำค่ะ จะเห็นได้ตามสองรูปนี้นะคะ ระหว่างน้ำในสภาพปกติกับหลังจากถูกรบกวน และการสะท้อนของคลื่นนะคะ เรียกอีกอย่างได้ว่า reflection ค่ะ เมื่อคลื่นเคลื่อนที่จากตำแหน่งคลื่นไปถึงปลายสุดของตัวกลางหนึ่ง เรียกว่าจุดสะท้อนอิสระ คลื่นจะเคลื่อนที่กลับมาในตัวกลางเดิมหรือเคลื่อนคลื่นเคลื่อนที่ไปกระทบสิ่งกีดขวางเรียกว่าจุดสะท้อนตึงแน่นค่ะ จะเกิดการสะท้อนกลับมาในตัวกลางเดิม ลักษณะการสะท้อนของคลื่นนะคะ จุดสะท้อนตึงแน่นนะคะ คลื่นที่สะท้อนจะมีลักษณะตรงข้ามกับคลื่นที่ตกกระทบค่ะ หรือคลื่นสะท้อนมีเฟสตรงข้ามกับคลื่นที่ตกกระทบค่ะ ส่วนจุดสะท้อนอิสระนะคะ คลื่นสะท้อนจะมีลักษณะเหมือนกับคลื่นตกกระทบ คือเข้าเป็นสันคลื่นหรือออกเป็นสันคลื่นค่ะ และบริเวณตัวสะท้อนสามารถกระเพื่อมขึ้นลงได้อย่างอิสระค่ะ การสะท้อนของคลื่นน้ำนี้ถือว่าเป็นจุดสะท้อนอย่างอิสระของเฟสคลื่นสะท้อนเป็นเฟสเดียวกันได้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของคลื่นที่สะท้อนที่ปลายอิสระกับคลื่นที่สะท้อนที่จุดตึงแน่นนะคะ จะเห็นได้ว่าคลื่นที่สะท้อนที่ปลายอิสระจะลักษณะเหมือนคลื่นที่ตกกระทบ บริเวณตัวสะท้อนสามารถกระเพื่อมขึ้นลงได้โดยอิสระค่ะ ส่วนจุดสะท้อนตึงแน่นนะคะ คลื่นสะท้อนจะมีลักษณะตรงข้ามกับคลื่นที่กระทบ และเข้าเป็นสันคลื่นออกเป็นท้องคลื่น หรือเข้าเป็นท้องคลื่นออกเป็นสันคลื่นค่ะ หรือคลื่นที่สะท้อนจะมีเฟสตรงข้ามกับคลื่นที่กระทบ ได้ตามสองวิดีโอนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสรุปเรื่องการเลี้ยวเบนของคลื่นนะคะ แล้วก็เป็นแบบฝึกหัด ข้อหนึ่งจงอธิบายปรากฏการณ์การเลี้ยวเบนของคลื่นและหลักของฮอยเกนส์ค่ะคำตอบก็คือการเลี้ยวเบนคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคลื่นเคลื่อนที่ผ่านสิ่งกีดขวางแล้วคลื่นส่วนหนึ่งถูกกั้นเอาไว้แล้วส่วนที่ผ่านไปนั้นส่วนหนึ่งจะเลี้ยวเบนแผ่มุมของเครื่องกีดขวางไปด้านหลังสิ่งกีดขวางนั้นอีกด้วย การเลี้ยวเบนนะคะสามารถอธิบายได้ด้วยหลักของฮอยเกนส์ว่า ทุกๆจุดบนหน้าคลื่นถือว่าเป็นต้นกำเนิดใหม่ ซึ่งให้กำเนิดคลื่นวงกลมที่มีเฟสเดียวกัน เคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ของคลื่นนั้นค่ะ ข้อสองนะคะ ลักษณะของการเลี้ยวเบนเมื่อผ่านช่องแคบเดี่ยวจะมีความสัมพันธ์กับความกว้างของช่องแคบอย่างไร คำตอบคือ ถ้าความกว้างของช่องแคบเดี่ยวเล็กกว่าความยาวคลื่นจะทำให้เกิดการเลี้ยวเบนออกจากช่องนั้นเป็นคลื่นวงกลม โดยมีช่องเล็กๆเป็นจุดกำเนิดใหม่ ถ้าความยาว และความกว้างของช่องแคบเดียวกว้างกว่าความยาวคลื่น คลื่นที่มีหน้าตรงก็จะผ่านช่องกว้างนั้นไปในแนวขนานตรง โดยที่ขอบคลื่นจะโค้งงอเล็กน้อย ข้อสามค่ะ ถ้าคลื่นผิวน้ำมีความยาวคลื่นมากกว่าความกว้างของช่องเปิดหนึ่งช่อง การเลี้ยวเบนของคลื่นนี้จะแตกต่างกับคลื่นผิวน้ำที่มีความยาวคลื่นน้อยกว่าความกว้างของช่องเปิดหนึ่งช่องอย่างไร คำตอบนะคะก็คือ ถ้าความยาวคลื่นของคลื่นผิวน้ำมากกว่าความกว้างของช่องเปิดหนึ่งช่อง ภาพการเลี้ยวเบนจะไม่มีแนวบัฟ ช่องเปิดเสมือนเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นใหม่ให้หน้าคลื่นรูปวงกลม ดังรูปคอค่ะ แต่ถ้าความยาวคลื่นน้อยกว่าความกว้างของช่องเปิดหนึ่งช่อง การเลี้ยวเบนมีแนวบัฟดังรูป กอค่ะ และข้อที่สี่นะคะ ให้อธิบายความแตกต่างระหว่างจุดสะท้อนตึงแน่นกับจุดสะท้อนอิสระค่ะ หนึ่งนะคะ จุดสะท้อนตึงแน่นนะคะ จะไม่มี อิสระ ในการเคลื่อนที่นะคะ คลื่นสะคลื่นสะท้อนจะมีลักษณะตรงกันข้ามกับคลื่นที่กระทบนะคะ ดังรูปต่อไปนี้ค่ะ อันนี้เป็นเชือกนะคะ แล้วเวลา เชือกนะคะ เคลื่อนที่ผ่านมาถึงจุดนี้นะคะ มันก็จะตี เป็นคนละเฟสเดียวกันนะคะ มันจะสะท้อนลงมาแบบนี้ค่ะ จะเป็นได้จะอธิบายได้ดังรูปนี้ค่ะ จะมีการเคลื่อนที่แบบนี้ค่ะ จะเป็นการตีกลับออกคนละเฟสค่ะ จะจะไม่ใช่แบบเป็นคลื่นอิสระที่จะอยู่ในเฟสเดียวกัน จะเป็นได้ดังนี้ค่ะ จะมีการสะท้อนตีกลับแบบนี้ค่ะ และอันนี้นะคะก็จะเป็นจุดสะท้อนอิสระนะคะ เมื่อคลื่นสะท้อนมีลักษณะเหมือนกับคลื่นกระทบนะคะ บริเวณตัวสะท้อนสามารถกระเพื่อมขึ้นลงได้อย่างอิสระดังรูปต่อไปนี้ค่ะ การเคลื่อนที่นะคะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วพอถึงตรงนี้นะคะ เชือกก็จะตีมาถึงตรงนี้ แล้วก็จะย้อนกลับไปมาอยู่ที่เฟสเดียวกันค่ะ เดี๋ยวจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ดังต่อไปนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการอธิบายของการเคลื่อนที่ของคลื่นค่ะ แล้วคลื่นนะคะ พอถึงจุดสิ้นสุดตรงนี้นะคะ มันก็จะตีกลับมา เป็นเส้นแบบนี้ค่ะ จะอยู่ในเฟสเดียวค่ะ เดียวกันนะคะ จะเห็นได้ว่ามันจะไม่ เอ่อ มันจะไม่เป็นตรงกันข้ามกับเฟสเดียวกันนะคะ
ขอจบการเสนอเรื่องการเลี้ยวเบนของคลื่นเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ